มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป ที่เข้มแข็งได้ในวันนี้เพราะมีความรักของเธอ
วันนี้อ่ะเป็นวันที่เราได้ run through ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้เจอแบบว่า ตัวตึงตัวเก่งตัวทั้งหลายนะคะ คือหนูอ่ะบางคนแบบว่าด้วยความที่member เราเยอะใช่ปะแล้วทีเนี้ยการมาเจอกันอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยในสีเรามีคนนู้นคนนี้คนนั้นด้วยหรออะไรเงี้ยมันว้าวสำหรับหนูมากวันนี้วิหนูจะบอกว่าพี่ตอนที่ลงชื่ออ่ะเขาจะมีอยู่คู่หนึ่งนะคะเขาติดกันเป็นตังเมมากๆเขาจะแบบลงต่อกันตลอดเลย ใช่เขาแบบลงต่อกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่งไปรู้แบบมา นี่ก็ไปถามว่าแบบเนี่ยทำไมพี่ลงพร้อมกันลงต่อกันตลอดเลยอะอะไรเงี้ยก็แบบว่าไปรู้มาว่าแบบเหมือนเขาอะตอนลงอะเขานั่งด้วยกันแล้วทีเนี้ยพี่ปันน่ะก็บอกว่าเออไม่เอาอะไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เจนนี่ก็บอกว่าเออลงลงไปเถอะเล่นเล่นนี้เล่นนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหมือนกันหมดเลยค่ะ ใครที่แบบว่าเห็นกีฬาแล้วแบบว่าอยู่พร้อมกันตลอดก็ไม่ต้องสงสัยนะลงพร้อมกัน ไม่ต้องสืบหนูไม่ใช่shipper หรือเป็น ship มั้งเอ๊ะทำไมทุกคนทำอะไรแล้วแบบตอนอุ้ยไม่ spoil ดีกว่า ว่าตอนเดินพาเหรดเราก็จะแบบว่ามีการละครกันด้วย ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าโฟกัสที่สีฟ้านะคะกันด้วย เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยตัวตึงนะคือนอกจากที่เขาจะแบบแข่งกับสีอื่นแล้วเนี่ยเขายังแข่งกันเองด้วย คือความสามัคคีของเราเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่ว่าก็อาจจะมีบ้าง วันจริงอาจจะมีบ้าง แต่ว่าตอนนี้ยังหาไม่ได้ เธอต้องสู้ออนนอก่อนนะทีมนั้นก็โหด คือหนูว่ามีความรู้สึกว่าอย่างปีก่อนใช่ไหมแบบว่าหลาย ๆ คนที่ทุกคนคิดว่าโหดอะไรเงี้ยจะเหมือนมาลงที่สีฟ้าใช่ปะแต่ว่าปีเนี้ยมันเป็นปีที่แบบว่าทุกคนแบบกระจายแบบว่าจริง ๆ ทุกคนแบบว่ามีตัวตึงกันหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าน่าจะไม่ได้warm กันก่อนเล่นอะไรเงี้ยทุกคนก็จะตึงกันหมดอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งนี้มันก็เป็นครั้งที่ค่อนข้างที่จะเดายากว่าใครจะแบบที่หนึ่งที่สองที่สามหรืออะไรเงี้ยเข้าใจปะคือหนูก็ยังแบบไม่รู้ เพราะว่าในส่วนของเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นภาระของคนอื่นอยู่แล้วอะไรเงี้ย สมมติว่าใครได้เราไปอยู่ในสีอย่างเงี้ย คนอื่นก็จะกลัว เพราะว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งแต่ปาก <laughs> คือแบบเราพูดกันไปสักพักหนึ่งใช่ปะสีฟ้าจะมีแบบว่าที่หนูคุยกันข้างหน้าใช่ไหมจะมีพี่เจน พี่ปัน พี่เจนนิสแล้วก็เอาพี่เป้ที่คุยกันข้างหน้าเนี่ยเราก็คุยกันแล้วก็แบบว่าเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมีสักพักหนึ่งจังหวะที่ทุกคนเนี่ยเงียบเหมือนพี่ปันก็พูดมันว่าเฮ้ยแต่ทีมเราอะก็เหมือนจะเก่งนะ แต่เก่งสุดน่าจะแบบเก่งแต่ปากอะคือตอนเนี้ยเราพูดไม่หยุดเลยแต่ว่า แบบไม่ได้เรื่องของความสามารถนะจะโกงยังไงดีจะอะไรยังไงดี แย่มากอ่ะ อ๋อ ทุกคน จริงๆเรามี member ลับด้วยนะ ในงานนี้บอกเลยว่าเป็น member ลับ อาจจะเป็นคนที่แบบทุกคนคิดถึงอยู่ก็ได้นะคะอาจจะเป็นการกลับมาของใครสักคนหนึ่งแบบว่าเผื่อแบบอยากเจออะไรอย่างงี้ spoil เดี๋ยววันจริงก็รู้ ได้ข่าวพี่เต็นไปไหว้เจ้าที่มาแล้ว เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ พี่เต็นสายมูขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าหนูก็จะไหว้เหมือนกันพรุ่งนี้หนูก็จะแบบพนมมือพร้อมกัน แต่ก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าแบบว่าเอ้ยเราจะแบบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่ารอบนี้ค่อนข้างที่จะหนัก เราแบบ แล้วแบบว่าแล้วเราก็ทำการแบบวิเคราะห์เกมต่างๆใช่ปะว่าแบบเนี่ยไอเกมขับจักรยานต้องเป็นคนที่แบบขาสั้นขายาวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเจออุปกรณ์จริงปุ๊บไม่เกี่ยวเลยกับที่เราพูดมาใดๆ เธอจะไปได้แข่งกับวีไหม วีเหรอ คือปีที่แล้วเราอยู่สีเดียวกัน แต่ว่าปีเนี้ยบอกเลยนะคะว่าจะไม่มีหรอกนะคำว่าเพื่อน ไม่ได้จริงจังนะ แต่ว่าแบบเราจะเป็นแค่คนรู้จักกันเท่านั้น <laughs> นี่ขนาดไม่จริงจังเลย <laughs> ใช่ แต่เราเป็นคนแยกแยะไง สมมติว่าเราตอนแข่งใช่ป่ะ เราก็แบบเป็นคนรู้จักกัน เพราะว่าเราต้องแข่งกัน พอจบเกมปุ๊บอะเราไม่รู้จักเลย <laughs> เพราะว่าทะเลาะกันก็ตบกันค่ะ ใช่ ตีกันตาย จริง คือขนาดไม่ต้องแข่งกันเรายังตีกันเลย แล้ววันนี้มาแข่งกันอะทุกคนคาดหวังอะไรหรอ หนูว่าอยากรู้ของรางวัลมากเลยเผื่อมันจะเป็นแบบ passion ให้สีของเราได้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าสีเราใช่ไหมคะ พอเรามาเจอหน้ากันอะคือหนูอะเต้นตอนที่เรา run through ก็จะมีเพลง อ่ะทุกคนอาจจะรู้ว่าเป็นเพลงอะไร แล้วคือเพลงนั้นอะหนูอยู่ข้างๆพี่เป้ใช่ไหม หนูก็เลยคุยกับพี่เป้ แล้วคุยไปคุยมาบอกว่าพี่เป้อะนะต้องมาแข่งกับหนูแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้ไม่ได้บอกนะว่าจะลงเล่นอะไร แต่ว่าคุยไว้แบบว่ากว้างๆว่าแบบจะเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่เป้ก็บอกว่าเนี่ยสมมติว่าลงแข่งไดโนเสาร์อะเป้อะจะแข่งใช่ไหมหนูก็บอกว่าถ้าพี่เป้ลงไดโนเสาร์อะน้องก็จะลงไดโนเสาร์เหมือนกัน แล้วเราอ่ะก็มา battle กัน ใช่ เราก็คุยไปคุยมา พี่เป้อยู่สีอะไร ชีบอกว่าชีอยู่สีฟ้า ฉันก็ เราจะแข่งกันทำไมในเมื่อเราอยู่สีเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็ตกลงกันว่าถึงเราจะอยู่คนละสีเราก็จะแข่งกันอยู่ดี เราจะเป็นไดโนเสาร์2ตัวที่ลงแข่งกัน เราจะไม่แข่งกับสีอื่นหรอกค่ะ เราจะแข่งกันเอง เป็นธีมอนุบาลหมีน้อยใช่ไหม แล้วหนูก็คือตบตีกับพี่เป้ คือทุกคนเคยเห็นฝาแฝดไหม เป็นฝาแฝดแบบคนละฝาแบบว่าหน้าตาไม่เหมือนกันแต่ว่าทะเลาะกัน แล้วก็เวลาแบบคนอีกคนนึงไม่ได้ดังใจอ่ะ เราก็จะลงไปนอนกับพื้น แล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้น แล้วก็เอาขากระทืบกับพื้น อุ้ยจริงๆอ่ะหนูอ่ะมีอันที่อยากเล่นหลายอันเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบว่าก็คิดอยู่ว่าจะเล่นอะไร อาจจะต้องไปจัดแจงกันหน้างานด้วยว่าเอ้ยแบบคนนี้เหมาะกับอะไรหรืออะไรเงี้ย I love แชร์บอลหนูชอบเล่นแชร์บอลชอบเล่นแชร์บอลมาก แต่หนูไม่เป็นตะกร้านะ เพราะว่าหนูไม่สามารถเป็นตะกร้าได้ หนูเคยมีความทรงจำที่เลวร้ายกับตะกร้า คือเคยเป็นตะกร้าแล้วคนป่าดังหนูเกือบหักอะทุกคน ไม่ได้ปะคืออะสมมติว่าปีที่แล้วอะเราชนะแล้วเราได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เงินก็ไม่พอทำจมูกค่ะพี่ หนูก็เลย เอ๊ะ เป็นผู้เล่นอย่างเดียวดีกว่าอะไรเงี้ย จริงๆหนูอะก็เป็นตะกร้าเก่งนะ สมัยตอนที่เรียนมัธยมอะเราก็จะมีการแข่งใช่ไหม หนูก็จะเป็นแบบตัวตึงแชร์บอล เพราะว่าอะไร เพราะอะไร เพราะว่าเล่นบาสไม่ได้ เดาะบอลไม่เป็นค่ะ นั่นแหละ หนูเคยโดนหลายอย่างก็คือเวลาจับตะกร้าแล้วนิ้วมันเข้าไปบ้าง หรือไม่ก็แบบโยนมาใส่หน้าหนูแล้วแบบหนูเอาตะกร้าไม่ทันมันโดนหัว ก็เลยพักก่อนเป็นคนเล่นพอ แต่มันเหนื่อยนะ คือแบบแชร์บอลอะมันวิ่งไง เอ้ยเขาน่าจะมีวอลเล่อะหนูเคยเล่นวอลเลย์บอลด้วยนะ นี่ไม่ได้ขิงนะเนี่ย แต่เคยเรียนนะ แต่ไม่ได้บอกว่าเล่นเก่ง อ่ะ แยกแยะนะ แยกแยะนะ <laughs> คือหนูอะเคยบอกแฟนคลับใช่ปะว่าหนูอะเคยเล่นอันนี้อันนั้นอันนู้นอะไรเงี้ย แล้วแฟนคลับก็เอาไปบอกต่อว่าแบบจิ๊จี้อะเคยเล่นอันนี้เคยเล่นนี้อะไรเงี้ย ขอโทษนะคะแม่ คือหนูก็เคยเล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นเก่ง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมีtheater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
มีแค่เธอ จากวันนี้ต้องเจออะไร จะคิดถึงกัน ในวันที่เราต้องไกล ยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ยิ่งชอบรอยยิ้มของเธอ